ไม่หัวร้อนฮะเราไม่หัวร้อนฮะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ผมผมติดตามผลงานเขาเยอะมากเลยนะเนตกาแฟ ผมว่าเป็นผู้หญิงแบบ ห้าวๆทรงพลังดีว่ะ เฮ้ยดีดีแก้วตก ไปครับ ดาร์บี้แมตช์เมืองอุดรฮะสี่สามหนึ่งสองฮะ แรดฟอร์ดลุมมินิเก้กาก้าโอ้โหแม่งเอาว่ะ อย่างนี้เราจะสู้เขาไหวไหมเนี่ยไปดูกันฮะ TLBChannel ครับพบ เอ็น เอฟ วาลิม X ครับ TLBChannel เคลียร์ก่อนครับเบคแฮมครับไหลออกไปที่เตโอฮะเตโอได้บอลจับยาวไปนิดโดนล็อบสั้นเสียบฮะล็อกบอลอยู่เลยครับล็อบสั้นแทงขึ้นหน้าไปที่ลูมินิเก้ ลูมินิเก้มาที่แรดฟอร์ดครับฝากไว้ที่ล็อบสั้นอีกทีมองโยนเข้ามาแล้วครับโดนเคลียร์ได้ครับผมเดเกอารับนิ่มๆครับ เดเกอาเปิดยาวขึ้นไปครับ ลูมินิเก้ย้อนคืนมาที่เจ้ากาเซโลเจ้ากาเซโลแทงยาวๆจะให้มาลูมินิเก้โดนก๊อปปี้ครับ นะฮะ วิเอล่าได้บอลอีกครั้งกาก้าไหลมาที่ลูมินิเก้ไหลมาที่แรดฟอร์ด ลูมินิเก้แย่งบอลคืนได้ครับต่อเรสคือไปที่เบคแฮมเบคแฮมไปที่เตโอเตโอแทงยาวๆไปให้กับลูมินิเก้ลูมินิเก้ยิงโล่งๆโป้งโอ้โหเซฟได้ครับผม เดวี่เก็บบอลได้แทงขึ้นไปให้กับเบคแฮมไปที่กาก้าอีกครั้งหนึ่งย้อนมาที่เบคแฮมครับเบคแฮมไปที่แรดฟอร์ดม้วนตัวส่งที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้กระชากเข้าไปติดครับผมได้ที่เบคแฮมอีกหนึ่งทีเนต้าเข้ามาซ้อนได้ครับเคลียร์ขึ้นหน้าไปก็ติดกับเดวี่เดวี่เข้ากลางไปที่วิเอล่า ได้ที่บอยอันลับสั้นลับสั้นแทงมาที่ลูมินิเก้ยิงติดบล็อกครับเตโอได้บอลชิปสั้นๆมาที่วิเอล่าโมงมาที่เมสซี่ครับออกมาที่เบคแฮมครับแทงขึ้นหน้าไปที่ตอเรสตอเรสออกมาที่เมสซี่ไม่ได้ครับติดดิเอลล่า วิเอล่าไหลบอลคือรับสั้นมาที่ลูมินิเก ติดครับผม ได้ที่ลูมินิเกอีกครั้งหนึ่งเบคแฮมส่งยาวๆขึ้นไปที่ตอเรสหลุดขึ้นไปตอเรสทำไมไหลสั้นๆมาฮะที่ลูมินิเกติดบล็อกครับผม ยิงยังติดบล็อกอีกหนึ่งทีฮะโหเมสซี่ได้อีกหนึ่งทีแทงเข้ามาด้านข้างให้ที่กับจางเซโรเปิดขึ้นไปกระโดดพอนเล่ติดเซฟอีกครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้จะเหนียวไปไหนครับล็อบสั้นได้บอลครับไหลที่กาก้ากาก้ารับสั้นแทงขึ้นไปที่ดูมินิเก้ได้บอลล้ำหน้าซะแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเมื่อกี้จังหวะยิง แค่ ยังเยอะอะครับแต่ทำไม่ได้เบเคนบาวเออร์ครับจะเปิดฟรีคิกขึ้นไปจังหวะนี้ เบเคนเออร์เล่นสั้นๆครับไปที่เนต้าเนต้าไปที่เบคแฮมเบคแฮมออกมาที่เตโอ เตโอ ย้อนมาที่เบคแฮมอีกหนึ่งทีเบคแฮมจะปั่นโค้งโค้งลูกนี้ครับอืมปีเตอร์เช็ครับสบายครับผม ปีเตอร์เช็คออกบอลเร็วขึ้นหน้าเป้าหมายคือแรดฟอร์ดครับ จิ้มได้ครับแต่ติดอ้าวส่งไปติดลูมินิเก้อีกหนึ่งทีลูมินิเก้พลิกครับหนึ่งจังหวะลูมินิเก้ฝ่ายที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจะชิ่งติดเนต้าครับผม ออกมาที่เจ้าคันเซโลครับ ไหลให้วิลล่าวิลล่าไหลเข้ากลางเมสซี่เมสซี่ไหลขึ้นหน้าไปที่ตอเรส ติดนะฮะ มาดูบอลสวนจังหวะนี้ครับยังติดที่ฟานไดครับฟานไดออกมาที่ดูมินิเก้ชิ่งขึ้นหลังหมดเวลาครึ่งแรกครับ จบครึ่งแรกลงไปครับเป็นสกอร์เสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์โดยฝั่ง TLBChannel ครับมีโอกาสยิงถึงห้าครั้งเข้ากรอบสามครับ แต่ว่าปีเตอร์เช็คเซฟไปสี่ครับ บอกเลยว่าวันนี้ปีเตอร์เช็คเหนียวจริงๆนะฮะ มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ วิเอลล่าครับได้บอลไหลขึ้นมาติดกับบิคเคนบาวเออร์บิคเคนบาวเออร์แทงขึ้นหน้าไปที่ตอเรสตอเรสแทงไปที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้แตะดูด ยิงลูกนี้ติดเซฟอีกหนึ่งครั้งครับปีเตอร์เช็ค ยังเหนียวหนึบอยู่ครับผมบอลสวนมาฮะติดวิเอลล่าครับไหลคืนมาให้กับฟันไดฟันเอาที่เจ้าคานเซโลฮะเมสซี่ได้บอลแทงที่เจ้าคอนเซโลอีกหนึ่งครั้งคอนเซโลขึ้นหน้าไม่ได้ย้อนหลังคืนมาครับวีเอลล่าวีเอลล่าพลิกผิดเหลี่ยมครับโดนกาก้าแซะไปได้ครับกาก้าโยนยาวๆไปไม่ได้ฮะติดครับผม ออกบอลมาที่ เบคเคนบาวเออร์มาที่เบคแฮมเบคแฮมไหลมาให้ตอเรสวิ่งไปตอเรสเปิดลูกนี้ใส่กล้อยโอ้โห ปีเตอร์เช็ครับสบายครับ ปีเตอร์เช็คออกบอลมาที่เดวิดเบคแฮมครับเบคแฮมโยนยาวๆไปเป้าหมายอยู่ที่ริคาโดกากาได้ตัดบอลได้คือไปที่เดวิดดิกาดิกาชิปเน้นๆครับติดครับผมแรดฟอร์ดได้ไหลไปที่กากากาก้าแทงทะลุมาลูมินิเก้แปรเน้นๆส่วนเดวิดเดเกอาเข้าไปครับจังหวะนี้ครับเดเกอาพลาดเต็มๆครับ ชิปสั้นไปหน่อยนะฮะโดนตัดได้ครับและเป็นประตูในที่สุดครับผม เรามาแก้เกมกันอีกครั้งครับส่งเอ็มบัปเป้ลงไปแทนฮะกับอินซากิฮะ โดนนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะผม มาดูครึ่งหลังกันต่อนะฮะจะแก้เกมแล้วจะเป็นผลหรือเปล่า นะฮะ เอ็มบัปเป้ครับเคลียร์ส่งมาที่เบคแฮมเบคแฮมไหลออกมาทางเตโอฮะเตโอแทงขึ้นไปติดครับผมเป็นลูกทุ่มของฝั่ง TLBChannel ครับผม มาดูลูกทุ่มกันครับ TLBChannel ทุ่มโดยเตโอทุ่มไปให้กับเมสซี่เมสซี่ย้อนมาที่เตโอเตโอมองหาช่องให้เมสซี่ครับไหลเข้ากลางไปที่เวล่าเวล่าแทงขึ้นหน้าไปฮะ เอ็มเปเป้แทงกับอิซากิอืมเล่นกันสองคนนะฮะโดนตัดบอลไปได้ฮะ โดนสวนนะฮะตอนนี้อ้าวยังตัดได้เตโอไปที่เบคแฮมอีกหนึ่งทีเรสซี่ชิงกับเบคแฮมติดครับผมเป็นวีเอล่าครับไปที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจะไปส่งไปที่เอ็มไหมครับเอ็มปาเป้ไม่ได้ฮะฟานไดส่งขึ้นไปที่เจ้าคันเซโล ติดวีเอล่าอีกหนึ่งครั้งวีเอล่าออกไปเจ้าคันเซโลแทงเข้าในติดครับผม เป็นจังหวะรำหน้าไปด้วยครับ ลูกนี้นะฮะรำไปครึ่งตัวเลยทีเดียว มาดูปีเตอร์เช็คจะเปิดบอลครับขึ้นหน้าไปเป้าหมายอยู่ที่ใคร บอลตกมาที่เบคแฮมครับเบคแฮมโยนยาวๆสวนขึ้นไปแรชฟอร์ดดึงบอลแล้วยิงครับลูกนี้โอ้โหเข้าไปอย่างสวยงามครับโดยการผ่านบอลของเดวิดเบคแฮมครับเอฟฟารีมเอ็กครับขึ้นนำทีเอชนะไปสองประตูต่อศูนย์ตาได้บอลส่งไปที่เดวิดเบคแฮม เบคแฮมครับขึ้นมาที่เมสซี่ฮะ มาที่เตโอไหลมาให้อิซากิพลิกอิซากิติดครับริคาโดกาก้าลงมาล้วงบอลลึกเลยทีเดียวอ่าย้อนกลับมาเอ็มบัปเป้ได้อีกทีเอ็มบัปเป้แทงสวนขึ้นไปยังติดที่โจแคมเบลฮะแคมเบลออกมาที่แบร์รับสั้นบอลสั้นเปลี่ยนแกนที่เบคแฮมไปเลยฮะกาก้าได้บอลครับคืนไปที่เบคแฮมแทงไปที่แรดฟอร์ดออกมาที่เอ็มบัปเป้ฮะ ฟานไดย้อน
ไม่หัวร้อนฮะเราไม่หัวร้อนฮะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ออกไปที่เจ้าคันเซโล แล้วแทงเข้ามาในติดครับผมเป็นริคาโดกาก้าได้บอลกาก้าไปที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดพลิกหนึ่งจังหวะพลิกสองจังหวะแรดฟอร์ดหลุดเข้าไปยิงลูกดีครับเรียบร้อยครับผม เป็นสามประตูต่อศูนย์ครับวอลเรทห้าสิบวอลแตกไปเรียบร้อยครับจังหวะนี้เหนียวแน่นจริงๆฮะ แรดฟอร์ดชนยังไงก็ไม่ล้มนะสุดยอดไปเลยฮะวอแตกไปเรียบร้อยแล้วครับผมห้าสิบวอวันนี้ครับ ยิงยังไงก็ไม่ได้ฮะโดนสวนทีเดียวหายตลอดครับ อย่างนี้ก็แตกไปเลยสิครับ
โอ้ดูดิ
After all of that,
ผมยิงหกเขาเซฟไปห้านะ
what are you thinking? Peter, a strength in any team has to